สวัสดีครับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับคุยกันสบายสไตล์โกโก้พ่อมดน้อยคุยกันในคลิปที่2นี้คลิปแรกพูดค้างไว้ว่าผมจะพูดเรื่องภพชาตินะครับ ไม่ต้องแปลกใจใส่ชุดนี้บริจาคมานะครับอยู่ห้องดับจิตนะครับอยู่ห้องดับจิตอยู่ห้องพระห้องดับจิตชุดนี้ได้บริจาคมาก็เลยเอามาใส่ กระเป๋านี้ก็มีอะไรก็มีแต่ยาดมยาหม่องตามภาษาคนแก่เด้อบัดนี้ตามภาษาคนแก่ยาดมยาหม่องนะครับจะได้ทำภารกิจในห้องดับจิตก็เลยนึกได้ว่าอยากจะมาพูด เรื่องภพชาติของท่านพ่อลี ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมรับฟังนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกผมโกโก้พ่อมดน้อยก่อนหน้านี้ทำเป็นคลิปดูดวงพยากรณ์สัพเพเหระนะครับผมอยากจะมาเล่ามาสื่อสารเกี่ยวกับธรรมะเป็นข้อคิดแลกเปลี่ยนกันเป็นการพูดคุยมากกว่านะครับ ก็ถูกจริตมากกว่าว่าผมชอบใจแบบนี้ ก่อนอื่นต้องถามว่าทำไมต้องใส่ชุดขาวกันในการไปปฏิบัติธรรมไปไหว้พระ ท่านสงสัยไหมครับมีใครเอ๊ะทำไมต้องใส่ชุดขาวแล้ว ผมก็สงสัยนะว่า เราใส่ชุดอะไรก็น่าจะได้อยู่หนึ่งแหละอาจจะเป็นเพราะความจะให้ดูเป็นทิศทางเดียวกันไหม จะให้ดูเรียบร้อยไหมแล้วก็สีขาวก็สื่อถึงความบริสุทธิ์ สิ่งที่บัญญัติขึ้นมาตั้งแต่คนแรกให้ใส่ชุดขาวก็อาจจะหมายถึงว่า สีขาวคือความบริสุทธิ์ เราต้องปฏิบัติธรรมเพื่อชำระจิตใจเราให้บริสุทธิ์ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ใดๆก็แล้วแต่ใดๆก็แล้วแต่นะครับส่วนตัวผมนั้นในบทคำสอนก็คือว่าธรรมะ อากาลิโกไม่จำกัดการ โอปนยิโกเพียงแค่เราน้อมเข้ามาใส่ตัวเราไม่เลือกวันไม่เลือกเวลาไม่เลือกสถานที่ธรรมะคือธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างหลวงปู่ชาท่านเทศสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือธรรมะเพราะธรรมะคือธรรมชาติอยู่ที่ว่าเราจะหยิบจับอะไรเอามาพิจารณาเป็นธรรมะแล้วก็น้อมมาสอนตัวเองเราไม่ต้องสอนใครสอนตัวเราเอง อย่างเหมือนชุดขาวเนี่ยก็คืออาจจะสื่อสารถึงความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์อยู่ในใจ เราจะบางท่านใส่ชุดผ้าเหลืองใส่ชุดนักบวชนักพรตแต่ใจยังไม่เป็นตามรูปแบบนั้นก็ยังเรียกว่าเป็นยังสมมุติสงฆ์อยู่ นะครับการปฏิบัติธรรมก็คือการนำหลักธรรมะเข้ามาปฏิบัติที่จิตใจเรา เพื่อมาชำระในสิ่งที่มันสกปรกอยู่ เราเองรู้เองมันเป็นเรื่องของปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนว่าใจเรายังบกพร่องเรื่องอะไรอยู่นะครับ ผมก็มีภารกิจของผมในเมืองลับแลผมก็เข้าห้องดับจิตเดี๋ยวโชว์ห้องดับจิตนิดนึงห้องดับจิตนะครับ นิดนึงก็พอ ห้องดับจิตก็คือห้องมาทำจิตแล้วก็สวดมนต์ตามเรื่องตำราผมนี่แหละนะครับ มีท่านหนึ่งที่ผมว่าท่านอยากให้ผมคุยเรื่องอะไรพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยว่าท่านหนึ่งบอกว่า คุณโกโก้พ่อมดน้อยเชื่อเรื่องภพชาติไหมคะ เชื่อ 100% นะครับ เจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะเป็นเจ้าชายสิทธัตถะท่านเป็นอะไรมาก่อนท่านก็เป็นพระเวสสันดรนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงภพชาติของครูบาอาจารย์เรียกว่าท่านพ่อลีธรรมทโลท่านพ่อลีวัดอโศการาม ท่านก็เป็นคนท่านเกิดที่เมืองอุบลในภพชาติที่เป็นท่านพ่อลีเกิดที่เมืองอุบลอำเภอม่วง30เกิดมาเป็นลูกชาวบ้านธรรมดานี่แหละนะครับยากจนหน่อยแล้วคุณแม่ท่านก็ตายแล้วท่านก็ไปทำงานที่กรุงเทพแต่ก่อนที่จะมาเกิดเป็นท่านพ่อลีคนนี้เนี่ย ในภพชาตินี้ที่เกิดอยู่นี่ภพชาติที่แล้วท่านเกิดเป็นลูกของ คุณแม่คุณพ่อท่านหนึ่งที่อยู่จันทบุรีมีเชื้อสายจีนนะแล้วก็เป็นคนรวย เป็นเจ้าของตลาด ข้อมูลอาจจะผิดพลาดบ้างว่าผมไม่ได้ไปอ่านท่องจำมาผมได้ยินได้ฟังมาผมก็เลยอยากมาเล่าสบายๆตามสไตล์ผมนี่แหละนะครับก็คือเกิดเป็นลูกอาม่า คนมีตังอยู่ในตลาดเป็นเจ้าของตลาดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าร่ำรวยแล้วก็ แต่คุณแม่ของท่านพ่อลีก่อนที่จะมาเป็นท่านพ่อลีชาตินี้ ท่านเกิดเป็นลูกคนจีนแล้วก็ ร่ำรวยมีเงินทองแต่อาม่าเพิ่นคุณแม่เพิ่นก็คุณแม่ท่านก็อยากออกนิสัยจากขี้เหนียวตนีทีเหนียวตามก็คือขี้เหนียวก็อยากร่ำอยากรวยแล้วประมาณนั้น ไม่ชอบทำบุญสุนทานขี้เหนียวปล่อยเงินกู้เก็บดอกเบี้ยอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ก็คือออกในเชิงในลักษณะแบบนั้น แต่ด้วยกรรมที่ทำมาแล้วก่อนที่จะมาภพชาติที่เป็น ลูกอาม่าที่อยู่จันทบุรี ย้อนไปอีก ย้อนไปจนถึงว่าก่อนหน้านั้นท่านเคยเกิดเป็นพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ อันนี้จะมา อธิบายอีกนิดนึงหลายๆท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับพอในภพชาติที่เกิดจันทบุรีอายุได้8 ขวบ 9 ขวบก็ถูกไฟไหม้คลอกแล้วก็เจ็บป่วยทรมานแล้วก็ตาย คุณแม่ท่านเสียใจมากมายท่านมีพี่ชายคนหนึ่ง พอตายเสร็จปุ๊บในภพชาตินั้น ก็มาเกิดที่ภพชาติที่อุบลที่ว่าชื่อว่าเด็กชายลี แล้วก็ได้บำเพ็ญปฏิบัติได้เจอหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นพระอาจารย์ใหญ่ แล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมและระลึกบุญระลึกชาติได้ว่าก่อนที่จะมาเกิดเป็นเด็กชายลีคนนี้ก็เคยเกิดเป็นลูกคนจีนที่อยู่จันทบุรีนะ แล้วก็ได้ตามไปหาโยมแม่ที่อยู่จันทบุรีแล้วย้อนไปอีกภพชาติที่เป็นภพชาติแรกสำคัญเลยก็คือ เกิดท่านเคยเกิดเป็นพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชนี่อยู่ที่อินเดียนะครับแล้วก็เป็นมหาจักรพรรดิ แต่พระเจ้าอโศกมหาราชไม่ได้เกิดในยุคพุทธกาลนะครับเกิดหลังจากที่พระพุทธเจ้าท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว120 ปี อู้หูแต่ด้วยบุญกุศลของพระเจ้าอโศกมหาราชมีความศรัทธาในพระศาสนาอย่างมาก ขนาดเกิดไม่ทันไม่ได้เกิดในยุคของพระพุทธเจ้านะผ่านมา120 ปี ท่านก็มีความศรัทธาสร้างมหาเจดีย์เต็มชมพูทวีป 84,000 เจดีย์ 84,000 องค์ ทั้งสร้างกุศลในพุทธศาสนาเผยแพร่พระศาสนา แต่ท่านก็มีความเด็ดเดี่ยวมีความโหดร้ายในความเป็นจอมจักรพรรดิ สั่งฆ่าสั่งนั่นสั่งนี่ก็คือมีความเด็ดเดี่ยวเหมือนอย่างผมอ่านเจอแล้วก็ดูในละคร ที่บอกว่าเหมือนนางสนมกำนันเด็ดดอกไม้ทหารยืนไม่ตรงสั่งฆ่าจุดไฟเผาเป็นๆสดๆเผาเลยเผาตาย อู้โหดเพราะว่าจักรพรรดิทำอะไรก็ได้ ด้วยเหตุกรรมนั้นตายในภพชาติที่เป็นพระเจ้าอโศกมหาราชบุญกุศลก็ทำมาแบบเยอะกรรมที่ฆ่าคนเผาเป็นๆเลยอยากตายก็ตายแล้วก็ด้วยความเป็นจักรพรรดิจะต้อง ปกป้องบ้านเมืองสั่งไปทั้งล่าอาณานิคมเอ่ยทั้งปกป้องทั้งฆ่ากันต่างๆก็เลยเกิดกรรมนั้นแต่กรรมที่หนักก็คือกรรมที่เผาคนเป็นๆนี่แหละ จริงเท็จไม่รู้นะครับผมก็มาอ่านแล้วก็มาอ่านมาแล้วก็ฟังมาแล้วก็มาเล่าสู่ท่านทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับแล้วก็ เผาเป็นๆปุ๊บในภพชาติที่มาเกิดเป็นลูกชาย อาม่าที่จันทบุรี7 8 ขวบ 9 ขวบนี้ก็ถูกไฟคลอกตายก็อาจจะอุปมาได้ว่าเป็นกรรมที่ ตัวท่านเองเคยเผาคนเป็นๆแล้วก็มาถูกเผาคืน ผลของกรรมไม่หนีไปไหนนะครับเดี๋ยวขอนั่งก่อนนะ ผลของกรรมไม่หนีไปไหนเราทำอะไรไว้เปรียบเหมือนละอองน้ำเหยแล้วเหยขึ้นไปก็ตกมาเป็นเม็ดฝน ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีผลของกรรมก็ไม่หนีไปไหน เราเป็นคนทำกรรมก็คือการกระทำทั้งดีถ้าดีก็เรียกว่ากรรมดีถ้าไม่ดีก็คือก็จะตามเราทุกภพทุกชาติก็มีแต่เรื่องของบุญและกรรมเท่านั้นนะครับ ความเป็นมหาจักรพรรดิความเป็นผู้มีความร่ำรวยรุ่งเรืองต่างๆติดตามเราไหมไม่เลยในชาติที่เป็น พระเจ้าสมราชหลังจากนั้นก็ตายในภพชาตินั้นไปตกนรกอยู่กี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้นะครับใช้เวรใช้กรรม ขั้นต่ำ500 ชาติเลยแหละแบบนานมากนานนานจริงๆแต่บุญก็เลยทำให้เกิดมาทำไมต้องมาเกิดที่ประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งพระอรหันต์มีพระอรหันต์มาเกิดและปฏิบัติธรรมได้มรรคได้ผลเยอะแยะและทำไมที่เกิดที่เมืองอุบลเมืองอุบลก็เป็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านเกิดที่เมืองอุบลนะครับหลวงปู่ชาพระครูศรีทน หลวงปู่ ท่านพ่อลีหลายๆหลวงปู่ท่านพ่อลี ก็เกิดที่อุบล ครูบาเท่าทองรัตน์นี่ก็คือพระอรหันต์ทั้งนั้นเลยนะครับที่เกิดในดินแดนเมืองบนดินแดนนักปราชญ์ใช้คำว่าพระอรหันต์ก็คงจะไม่ผิดเพี้ยนอะไร กระแสบุญอยู่ไหนก็ได้เกิดใกล้กระแสบุญนั้นแต่กรรมที่เราทำไว้เราก็ต้องได้ใช้กรรมนั้นเหมือนกันนะครับ กรรมที่เคยเป็นจักรพรรดิใหญ่สั่งเผาคอกคนทั้งเป็นตายแล้วก็ไปใช้ในนรกกี่ภพกี่ชาติไม่รู้มาเกิดมาก็มาถูกไฟเผาคอกตาย ในความคิดของคุณแม่แม้กระทั่งถ้าท่านทั้งหลายถ้าลูกเราเกิดมาแค่8 ขวบ 9 ขวบแล้วมาถูกไฟเผาตายเนี่ย เด็กยังบริสุทธิ์อยู่เลยนะครับแล้วทำไมจะต้องถูกไฟเผาตายเราไม่รู้ไงว่า อดีตชาติของลูกเราคนนี้เด็กน้อยคนนี้ เคยทำกรรมอะไรไว้ก่อนเราอาจจะเคยเผาเข้ามาก่อนก็ได้ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงว่าเราก็เคยเผาเข้ามานะเราอาจจะทำกรรมแบบนี้มาเราเลยต้องได้ชดใช้คืน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นเรื่องของเหตุและผลของกรรมและกฎแห่งกรรมศักดิ์สิทธิ์เสมอนะครับ กฎหมายก็คือกฎหมายที่มนุษย์แต่งตั้งขึ้นมาแต่กฎแห่งกรรมนี่คือศักดิ์สิทธิ์เสมอ พอตายภพชาตินั้นก็มาเกิดด้วยบุญกุศลก็เลยได้เกิดที่ดินแดนมูลก็ปฏิบัติธรรมจนระลึกชาติได้ว่า มีคุณแม่นะชาติที่แล้วนะอยู่จันทบุรีก็ได้ไปหาไปถามไปบอกรายละเอียดทุกสิ่งอย่างคุณแม่ท่านนั้นก็อายุมากขึ้นมากก็กลัวว่าพระจะมาหลอกลวง กลัวว่าพระจะมาหลอกลวงเป็นพระมาหลอกลวงหรือเปล่าเห็นว่าคุณแม่เห็นว่าอาม่าเนี่ยมีเงินทองเยอะมีที่ดินที่นาเยอะแยะเป็นเจ้าของตลาดแต่ด้วยความงกขี้เหนียว ในส่วนตัวของโกโก้พ่อมดน้อยก็เลยคิดว่าทำไมคุณแม่รุ่งเรืองร่ำรวยทำไมลูกตายไปแล้วกลับมาเกิดเป็น ชาวบ้านธรรมดายากจนด้วยซ้ำแล้วแม่เด็กชายลีก็มาตายเป็นเด็กกำพร้าอีก เพราะว่า ความเชื่อโบราณที่บอกว่า วาสนาของลูกชายนี่ค้ำดวงแม่แม่ทำกรรมอะไรไว้ลูกชายก็ได้รับทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีลูกสาวค้ำดวงพ่อแม่เป็นคนขี้เหนียวตะหนีถี่เหนียวไม่ยอมทำบุญบริจาคอะไรต่างๆกรรมนั้นก็เลยทำให้ลูกเกิดตายไปแล้วก็เกิดมาเป็น คนยากจน เห็นไหมครับเงินไม่ได้ติดตามตัวเรานะ แล้วกว่าที่จะทำความรู้แจ้งให้ญาติให้คุณแม่ในภพชาติเป็นภพซ้อนภพเลยนะ ให้คุณแม่ที่อยู่จันทบุรีเชื่อมั่นเชื่อใจว่านี่คือลูกชายจริงๆคุณแม่จำได้ไหมคุณแม่มีลูกชายคนหนึ่งนะ9 ขวบนะแล้วตายแล้วถูกไฟคลอกต้องรักษาแผลพุพองมากี่เดือนแล้วก็ตายแล้วก็มีแผลเป็นอยู่ตรงนั้นแล้วมีเรื่องตรงนั้นซึ่งเป็นความลับที่ระหว่างแม่กับลูกชายรู้อยู่แค่นั้น พอพูดไปจนคุณแม่ท่านนั้น เชื่อสนิทใจว่านี่คือลูกชายของฉันจริงๆที่ตายไปแล้วมาเกิดใหม่ในภพที่มาเป็นนายลีและเป็นพระลีและมาบำเพ็ญเป็นท่านพ่อลีนี้ ก็เลยร้องห่มร้องไห้แล้วบอกว่าลูกสึกมาเถอะทรัพย์มรดกแม่เยอะแยะนะ มาใช้เถอะเก็บไว้ให้ลูก ท่านพ่อลีว่าถ้าเชื่อว่าเป็นท่านพ่อลีจริงๆเป็นลูกของคุณแม่จริงๆที่ตายตอนอายุ8 ขวบ 9 ขวบนั้นนะ ก็ยกที่ยกทางถวายวัดเถอะทำวัดเถอะนะคุณแม่ <coughs> โทษที <coughs> แล้วก็ได้สร้างแล้วคุณแม่ที่อยู่จันทบุรีก็เลยยกทำเป็นวัดป่าคลองกุ้ง ผมเองฟังมาแต่ยังไม่เคยไปกราบวัดนั้นเลยนะนั่นคือวัดแรกที่ท่านพ่อลีสร้างแต่เคยไปกราบที่วัดอโศการามอยู่นะครับนี่คือถามว่าภพชาติมีไหม ก็มีแน่นอน ก็มีแน่นอนนี่คือครูบาอาจารย์ท่านแล้วย้อนไปตั้งแต่สมัย หลังจากพระพุทธเจ้าดับขันธ์ได้120 ปีได้บังเกิดเป็นพระเจ้าอโศกมหาราชอยู่วัดอโศการามก็เลยทำรูปปั้นพระเจ้าอโศกมหาราชมีเสาอโศกมหาราชขึ้นมา ผมเป็นคนที่เชื่อง่ายนะแล้วถ้าตามหลักธรรมที่แล้วไม่มีอะไรที่จะทำว่าทำไมเราจะไม่เชื่อเพราะครูบาอาจารย์ท่านรู้แจ้งเห็นจริงตลอด แล้วคุณสมบัติหรือ อภิญญาบารมีของท่านพ่อลีถ้าเป็นเรื่อง หวยเลขเบอร์นี่ท่านเคยโปรดคุณตาคนหนึ่งแล้วหลวงพ่อก็ตามที่ได้ฟังมานะครับถ้าใครอยากจะไปกราบท่านพ่อลี ท่านพ่อลีจะชอบนั่งอยู่กุฏิของท่าน แล้วก็ไปจุดธูปที่ศาลานะ จุดธูปแล้วก็ตั้งจิตแล้วก็ท่องคาถา บทหนึ่ง เอ๊ะคาถานั้น ท่องคาถาไปเรื่อยๆถ้าท่านพ่อลีอย่างยานดูว่ามีคนมาหาเรื่องแต่ท่านก็ออกมาละพอมาปุ๊บ คุณลุงคนนั้นก็กราบถามปุ๊บท่านพ่อลีก็ เขียนตัวเลขให้แล้วก็บอกประมาณว่าไปเอาตรงนั้นตรงนี้นะลอตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็บังเอิญคุณลุงคนนั้นก็มีโชคถูกหวย มีโชคขึ้นมาด้วยเงิน สมมุติว่า 3-4 หมื่นละกัน แต่หลังจากนั้นมาเดือนหนึ่งลูกๆหลานๆของคุณลุงท่านนั้นก็มากราบหลวงพ่อว่าขอกราบขอบพระคุณที่หลวงพ่อเมตตาเพราะว่าคุณลุงที่เป็นพ่อเขาน่ะ ตายแล้วแล้วเงินที่ได้มาจากการถูกหวยก็ได้มาทำงานศพ หลวงปู่ท่านพ่อลีท่านอาจจะเล็งญาณดูแล้วว่าเขามีบุญกรรมมาเท่านี้นะแล้วก็ควรที่จะโปรดเพื่อจะเอาเนื้อนาบุญนี้เอาไปทำงานศพก็ได้อันนี้คือเป็นเรื่องของ วิสัยทัศน์ของครูบาอาจารย์ที่ท่านอย่างบารมีท่านพ่อลีก็ยังบอกลูกศิษย์ใกล้ตัวว่า แค่เลขหวยเหรอฉันบอกเป็นท่านจะบอกเป็น10งวดล่วงหน้าเลยก็ได้ ถามว่าจริงไหมจริงนะครับถ้าท่านใดทำสมาธิได้นี่ สมาธิแม้กระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทำสมาธิแล้วท่านก็สอนไว้ว่า ผมไม่ได้แม่นหลักธรรมนะผมไม่ได้แม่นพระไตรปิฎกผมไม่ได้จบอะไรเลยผมอยู่โรงเรียนวัดผมไม่ได้จบนักธรรมตรีนักธรรมอะไรทั้งสิ้นแต่ผมแค่ฟังมาแล้วอยากมาเล่าให้ฟัง วิชาสามบางท่านอาจจะได้ อย่างรู้ล่วงหน้าอย่างรู้จิตใจคนรู้อดีตรู้อนาคตก็สามารถทำได้ต้องไปศึกษาอีกทีนึงว่า จะต้องทำสมาธิความละเอียดเข้าถึงขั้นไหน คลิปนี้ผมมาเล่าถึงว่าภพชาติมีจริงไหมเพื่อให้ท่านทั้งหลายหรือบุญสัมพันธ์ที่เพิ่งเข้ามาเจอผมแล้วก็ให้มั่นใจเถอะนะครับว่าภพชาติมีจริง ผลของบุญและกรรมก็มีจริง ติดตามเรามาเป็นอย่างนี้ทำไมทำให้เราต้องเป็นอย่างนี้มาเจออย่างนี้นี่ก็เป็นผลของบุญและกรรมทั้งนั้นไม่มีอะไรบังเอิญหรอกบางท่านบอกว่าทำไมก็อย่างเหมือนถ้าคุณแม่ของท่านบุรีในชาติที่แล้วที่อยู่จันทบุรี ท่านอาจจะไม่รู้ ว่าทำไมลูกชายฉันเกิดมายังไม่เคยสร้างเวรสร้างกรรมอะไรเลยนะ8 ขวบ 9 ขวบมาแล้วทำไมต้องมาตายถูกไฟคอกตายทุกอย่างมีเหตุและผลเพราะว่ากรรมของลูกชายของอาม่าคนนี้ถ้าย้อนไปอดีตชาติที่เป็นท่านพ่อลีก็เคยจุดไฟเผาสั่งเผาคนทั้งเป็นเผาสนมกำนันเผาทหารก็ได้ใครจะไปรู้ผมก็ไม่รู้เพียงแต่ผมเปรียบเทียบเทียบเคียงว่าก็คงจะน่าอาจจะเป็นอย่างนั้น ความตระหนี่ถี่เหนียวของคุณแม่ที่ไม่ยอมทำบุญทำให้ลูกชายที่ตายไปแล้วก็มาเกิดในความทุกข์ยากลำบาก แต่ถามว่าเป็นเรื่องดีไหมแล้วในบุญกุศลที่ท่านทำมาตั้งแต่สร้างเจดีย์มา 84,000 องค์เป็นผู้เผยแพร่พระศาสนาก็ทำให้มาตกถิ่นฐานในดินแดนนักปราชญ์เกิดในดินแดนที่หลวงปู่มั่นท่านเกิดมาแล้วก็ได้พบเจอหลวงปู่มั่น นะครับ บารมีเก่าแต่ละท่านก็คือสะสมมามากน้อยเท่าไหร่แตกต่างกันอยู่ที่ว่าใคร จะมา สามารถ ดึง พลังงานเก่าๆความรู้เก่าๆได้เราต้องมาทำสมาธิ นะครับแล้วทำไม เราต้องจุดเทียนไหมเวลาสวดมนต์ไหว้พระนะครับ จุดเทียนถ้าเรารู้เจตนาว่าเทียนก็เปรียบเหมือนแสงสว่างนะครับเปรียบเหมือนตาซ้ายตาขวาเราจุดเทียน2เล่มตาซ้ายตาขวานะแล้วจุดธูป3ดอกเปรียบเหมือนตั้งจิตถึงพระพุทธก็คือพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธพระธรรมคำสั่งสอนแล้วก็พระสงฆ์ก็คือพระสงฆ์สาวก ที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าตามหลักธรรมะตามหลักพระศาสนาคือ พระสงฆ์นี่ก็คือพระสงฆ์ ที่ตามพุทธศาสนาคือ คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวกันได้8บุรุษก็คือตั้งแต่พระโสดาบันพระโสดาปฏิมรรคพระโสดาปฏิผลพระอนาคามีมรรคพระอนาคามีผลพระสกิทาคามีมรรคพระสกิทาคามีผลแล้วก็พระอรหัตมรรคพระอรหัตผลก็คือผู้ที่บรรลุธรรมถึงขั้นพระโสดาบันแล้วเราจึงถึงจะเรียกว่าพระสงฆ์แต่ที่เรากราบไหว้อยู่ก็คือเป็นพระสมมุติสงฆ์เราก็กราบไหว้ด้วยความสักการะบูชาว่านี่คือผ้าเหลืองผ้ากาสาวพัสขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันอยู่ที่เจตนาเราเรามีความเคารพนบไหว้เราก็ได้บุญบุญเกิดจากความเคารพนะครับ เรารู้เจตนาจุดธูปจุดเทียนแต่ถ้าบางท่านไม่สะดวกสถานที่ไม่เอื้ออำนวยเราก็ไม่ต้องจุดก็ได้ อย่างชุดขาวหรือชุดอะไรก็ได้ทำอยู่ไหนก็ได้แต่ผมใส่เพื่อให้เหมือนได้รับบริจาคมา เพื่อจะเป็นอานิสงส์ให้กับอีกท่านที่บริจาคมาขนาดเราใส่มาทำภารกิจที่เป็นบุญกุศลก็ยังได้กุศลนะครับแล้วร่างกายสังขารนี้ติดตัวมานี่เป็นของใครเอ่ย ร่างกายสังขารนี้ติดตัวมาเป็นของคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ให้มา ทิศเบื้องหน้าคือบิดามารดาทำอะไรก็ให้พึงรู้ระลึกถึงทิศเบื้องหน้าคือบิดามารดา ถ้าเราใช้กายสังขารนี้ขนาดนุ่งเสื้อผ้าที่คนบริจาคมา อานิสงส์ยังเกิดขึ้นกับคนที่บริจาคมากินข้าวอาหารคนที่เขาบริจาคมากินแล้วเรามาทำประโยชน์ทำกิจกรรมที่เป็นบุญกุศลท่านที่มาบริจาคอาหารให้ข้าวกินมาท่านก็ได้ประโยชน์ นักพจนักบวชเหมือนกัน นะครับอาศัยกุฏิวิหารอยู่แล้วเราปฏิบัติกิจที่เป็นกุศล แล้วทำไมกายสังขารแท้ๆที่เราเอามาใช้พูดวาจาทำกิจนั่นกิจนี่เจ้าของสังขารก็ย่อมได้รับอานิสงส์นั้นโดยตรง ก็คือพ่อกับแม่ กายของเราที่ใช้อยู่คือเป็นกายของพ่อกับแม่ ส่วนกายของเราถ้าใครมีลูกมีบุตรบริวารลูกของท่านนั่นแหละก็คือกายของท่านถ้าลูกท่านทำดี ท่านก็ได้อานิสงส์จากกายสังขารนั้นถ้าท่านลูกท่านเกเร ท่านก็ได้กรรมจากกายสังขารนั้น เรากายเรามนุษย์เรามีกายกับจิตจิตก็คือตัวรับรู้เรื่องต่างๆที่ควบคุมสั่งกายให้ด่าสั่งกายให้พูดอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นคือดวงจิต กายพ่อแม่ให้มาเราดวงจิตมาแล้วก็มาจุติอาศัยอยู่ในครรภ์ปุ๊บแล้วก็จุติจิตเรา นั่นแหละใครทำบาปทำกรรมกับตัวเองก็เท่ากับ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำบาปกับพ่อกับแม่เพราะอันนี้คือกายพ่อกายแม่ ภพชาติมีจริงนะครับก็มาพูดมาคุยให้ฟังก่อนที่จะทำภารกิจในห้องดับจิตก็ฝากกดติดตามกดถูกใจคอมเมนต์ได้นะครับอยากให้คุยกันเรื่องอะไรผมโกโก้พ่อมดน้อยแห่งเมืองลับแลสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ